ตถาคตโพธิศรัทธา ประโยชน์ก็มีโทษ ประโยชน์ก็มีโทษก็มีแล้ว ทำไมเราจะมองเห็นแค่โทษ ตอนนี้ท่านทำประโยชน์อยู่ใช่ไหม แล้วทำไมยังตำหนิ ทำไมตำหนิแล้วจะรู้จักว่าโทษจะประโยชน์ได้ยังไง เดี๋ยวเข้าใจไหม โทษก็ต้องว่าโทษประโยชน์ก็ต้องว่าประโยชน์ดิ จะเจ้ายังไงอะลูกอะ ความศรัทธาตัวนี้เมื่อมันเกิดเนี่ย เราไม่ได้ศรัทธาตัวบุคคลว่าเป็นคนนั้นคนนี้นะลูกนะ เราจะศรัทธาพระพุทธเจ้าเท่านั้นนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย ขนาดชื่อของลูกว่าตถาคตโพธิศรัทธาดิลูกศรัทธาพระตถาคตไหมล่ะ ถ้าศรัทธาพระตถาคตลูกต้องศรัทธาหลักธรรมหลักวินัย เอาหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่องวัด ถ้าใครผิดหลักธรรมหลักวินัยก็คือเป็นการประมาทผู้เป็นบิดาของเรา ถ้าว่า ตถาคตโพธิศรัทธาศรัทธาพระตถาคตเจ้าจริง ถึงว่าไม่ใช่อ่ะ ถ้าลูกศรัทธาพระตถาคตเจ้าจริงจะไม่คิดอย่างนี้ ลูกต้องคิดถึงประโยชน์ ของที่พระตถาคตเจ้าได้วางไว้สิลูก ถ้าเราเคารพพระพุทธเจ้าจริงๆนี่ จะไม่มีคำว่าตำหนิ หลักธรรมหลักวินัยนะลูก โอ้เขาก็ทำดีส่วนเขาทำดี เขามีประโยชน์อยู่ให้กับสังคมอยู่ แล้วจะไปตำหนิเขาว่าเขาจะมีโทษเพียงอย่างเดียว ทำไมไปตำหนิเขาอยู่ คุณงามความดีเขาก็มีอยู่ หลวงปู่ไม่ได้สนสิ่งนั้น หลวงปู่สนแต่บิดาของหลวงปู่คือพระตถาคตเจ้าเท่านั้น นี่บิดาหลวงปู่นะ หลวงปู่บวชมาตรงต่อมรรคตรงต่อผลตรงต่อบิดาหลวงปู่เท่านั้น พวกเธอจะทำชั่วหรือจะทำดีเรื่องของพวกเธอแต่หลวงปู่พูดตามธรรมตามวินัย ผิดหัวใจเปรตหัวใจผีทั่วเธอเลยเหรอลูก ตัดออกซะลูกนี่ลูกไม่ต้องไม่ใช้คำว่า ตถาคตโพธิศรัทธาหรอกลูก ถ้าลูกศรัทธาในพระตถาคตเจ้าจริงลูกจะไม่เป็นอย่างนี้ จิตของลูกจะแน่วแน่ แต่พระองค์เดียวผู้เป็นบิดาใครแตะบิดาของข้าพเจ้าก็คือคนชั่วหมด เรื่องนั้นโลกเขาแยกแยะเองนี่ แต่หลวงปู่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น หลวงปู่ไม่ได้สนใจสิ่งนี้นะหลวงปู่สนใจแต่เพียงทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น หลวงปู่เป็นคนดีมาตั้งแต่เป็นฆราวาสพ่อพูดแล้วก็คือจบแม่พูดแล้วก็คือจบ แสดงว่าลูกหลานนี่ไม่ใช่คนดีมาก่อน จึงไม่เชื่อผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ไม่รักผู้เป็นบิดามารดา ไปปฏิบัติใหม่ลูก ดูใจของตัวเองใหม่ลูก อย่าใช้ชื่อคำว่าตถาคตโพธิสัตถาเลยลูกถ้าลูกคิดแค่นี้ ถ้าลูกไม่อาจไม่หาญไม่ปกป้องผู้เป็นบิดามารดา ลูกคิดว่าลูกเป็นคนดีเหรอลูก ฆ่าคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านกรรมยังไม่หนักเท่าประมาทผู้เป็นบิดาของตัวเองนะลูก ฟังให้มาชัดด้วย ตราบใดที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นี่อย่ามายุ่งนะลูกนะ คิดของลูกคิดไปตามภาษีภาษาของผู้มีกิเลสเตถีหลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่อย่ามายุ่งกับหลวงปู่แบบนี้ ก็ตำหนิสิเพราะเป็นการทำลายพ่อหลวงปู่บิดาหลวงปู่คือพุทธเจ้า เห็นทางโลกว่าเป็นคนดีเหรอลูกผักชีโรยหน้าไหมล่ะ นั่น แล้วอย่างนั้นก็เห็นพระเทวทัตเป็นคนดีที่ หรือยังไง พิจารณาเอานะลูกนะ พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วนี่ แสดงให้เห็นแล้วนะลูกนะ ตำหนิผู้ที่สมควรตำหนิยกย่องผู้ที่สมควรยกย่อง ที่แต่พวกถ้าลูกเป็น โพธิสัตธาพระตถาคตเจ้าจริงลูกจะไม่คิดแอบแฝงด้วยเลยซ้ำๆแบบนี้ ทำให้มันชัดเจนสิลูก เดี๋ยวนี้ลูกไม่ได้ศรัทธาพระตถาคตเจ้าลูกศรัทธาตัวบุคคล คิดว่าเขาดีไปหมด ส่วนดีเขาก็มีส่วนชั่วเขาก็มีใช่คิดตามปฏิภาษาของผู้มีกิเลสเปถีมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าคิดด้วยความเคารพในพระตถาคตเจ้าหนึ่งไม่มีสอง เห็นไหมล่ะ พระอานนท์เห็นไหมล่ะ พระสงฆ์สาวกที่เป็นพระอรหันต์ ทำสังคายนาด้วยความยากลำบาก สิ่งที่ดีก็มี พระกลุ่มนี้เขาก็ไปช่วยทางโลกอยู่ ช่วยนั่นช่วยนี่ สมมติว่า ยายคนนั้น ผัวเขาตายจากไป พระไปช่วยเป็นผัวเขาแทน ลูกคิดว่าดีเหรอ หือตถาคตโพธิสัตถาเพราะจะถามลูกคืน ลูกคิดว่าดีเหรอ เขาก็ดีอยู่ก็สงสารแก แกก็ไม่มีญาติโกติกาพระก็ไปเป็นผัวแต่ลูกคิดอย่างนี้ลูกเลิกนับถือพุทธศาสนาซะลูก ไปถือศาสดาอื่นศาสนาอื่นซะลูกถ้าลูกไม่เคารพในพระตถาคตเจ้าอย่าใช้ชื่อคำว่าตถาคตโพธิสัตถาเลยลูก พอเตือนนะลูกนะกรรมหนักนะ ต้องอาจต้องหาญต้องปกป้องผู้เป็นพ่อได้ หลวงปู่ตำหนิในสิ่งที่สมควรตำหนิ หลวงปู่ยกย่องในสิ่งที่สมควรยกย่อง อย่าหาเรื่องทำลายศาสนานะลูก ศาสนาต้องโดดเด่นอยู่อย่างนี้ด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผล ผิดก็คือผิด ดูพระอานนท์ที่ ฟังนะลูกนะ ศึกษาดูที่ พระอานนท์ทำข้าวยาคูถวายพระพุทธเจ้า พระอานนท์ดีขนาดไหนก็พระพุทธเจ้าขนาดไหน พิจารณาเอา ไม่มีที่ว่าต้องติไม่มีคำว่าด่างพร้อย โอ้ดีนะอานนท์ข้าวยาคู มันทำให้ท้องไส้ระบายดี ดีแล้วละ สมควรได้แล้ว แล้วใครเป็นคนทำละอานนท์หม่อมฉันเป็นผู้ทำเองพระเจ้าค่ะอานนท์ไม่ใช่กิจของสงฆ์ เราไม่ฉันนี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ ดูพระอานนท์อานนท์ร้องไห้ ตถาคตโพธิสัตถา ศึกษาดูที่ลูก ไม่ได้เกี่ยวนี่ดีส่วนดีก็เรื่องของพวกเธอนี่แต่เดี๋ยวนี้หลวงปู่เคารพพระพุทธเจ้า บิดาหลวงปู่นะอย่ามายุ่งนะ ถ้าลูกไม่เคารพ จะไปเคารพทิดแย้มทิดอาจทิดอลงกตลูกก็ไปสิหลวงปู่จะว่าอะไรล่ะมีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านลูกก็ไปสิ จะว่าอะไรล่ะลูก หรือพวกเราชาวพุทธที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์จริงๆจะเข้าข้างตถาคตโพธิสัตถาเหรอ พอจะถามลูกนี่ นี่คือความเป็นจริง ถ้าลูกคิดอย่างนี้ เปิดมหาเวจีนรกคอยนะลูกนะ ประมาทบิดาของตัวเองใช้ชื่อใหม่สิลูกอย่าใช้ชื่อคำว่าตถาคตโพธิสัตถาเลยลูก เปลี่ยนชื่อไปศรัทธาพระ ที่เป็นบุคคลซะลูก แต่หลวงปู่นี่ไม่ ใหญ่มาจากไหนก็ตามทำวินัยต้องเหนือกว่า ถ้าใครไม่ทำหลวงปู่จะทำรูปเดียว เหม็นหลวงปู่ไปบิณฑบาตไม่มีใครใส่บาตรเลยหลวงปู่ก็ยอมตาย ถ้าหลวงปู่อยู่ในธรรมในวินัยแล้ว กลับเป็นผู้ผิดกลับเป็นผู้ผิด กลับเป็น อะไรล่ะ แกะดำหรือเป็นพระอัปปี ตามที่พวกเธอนึกตึกตองเอาหลวงปู่ยอมตาย พอหลวงปู่ไม่ได้บวชมาอย่างนี้นี่หลวงปู่บวชมาด้วยความเคารพในพระตถาคตเจ้าศรัทธาในพระตถาคตเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานเนี่ย พระเจ้าวางไว้แบบไหนเอ้า พวกเธออย่าคิดว่า ขาดที่พึ่ง เมื่อพ่อตายจากลูกแล้วเราตถาคตจากลูกจากหลานไปหลักธรรมหลักวินัยเป็นตัวแทนของเราตถาคต เมื่อเราตถาคตจากลูกจากหลานไปแล้ว ให้เคารพ ปฏิบัติตาม นั้นเลพ่อยังไม่จากลูกไปไหน เข้าใจยังลูก คิดใหม่สิลูก ฝึกฝนอบรมนิสัยใหม่ ถ้าจะใช้ชื่อว่าตถาคตโพธิสัทธาเนี่ย ดีก็ต้องบอกว่าดีไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดีสิลูกหรือจะเอายังไงอ่ะ หรือมีส่วนร่วมกับเขาเหรอลูก หรือลูกหลานได้ไปยืมเงินยืมทองมีส่วนร่วมกับเขาเหรอลูก ฮะหรือมีได้มีเสียกับเข้ากลุ่มที่เรียนซ้ำๆ ที่ลูกที่เขียนมานี่เหรอลูก แล้วแต่ใจหลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะลูกแต่สำหรับหลวงปู่ไม่ หลวงปู่เชื่อผู้เป็นบิดาหลวงปู่ บิดาตัดยังไงหลวงปู่ก็เอาอย่างนั้น เห็นไหมล่ะการไม่ทำบาปทั้งปวง ถ้าตำหนิ หลักธรรมหลักวินัยประพฤติปฏิบัติย่อหย่อนทำลายหลักธรรมหลักวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆอยู่ในโอวาทพระปฏิโมกข์ไหมล่ะ นั่นแหละ ดูที่พุทธเจ้าตรัสการไม่ทำบาปทั้งปวง อย่าจับเงินจับทองอย่าใช้จ่ายเงินทอง แบบฆราวาสญาติโยมอย่าขุดดินดาหญ้าอย่าผ้าของเขียวเห็นไหมล่ะพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ถ้าเรายังจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองผ้าของเขียวอยู่ อยู่ในคำสอนไหมล่ะ การไม่ทำบาปทั้งปวงเรายังทำบาปอยู่ เป็นไงล่ะตถาคตโพธิสัทธา เรายังทำบาปอยู่นี่ ลูกคิดว่าลูกเป็นคนดีเหรอเอ้า นั่นในเรื่องของเรื่องการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลนี่ถึงพร้อม แค่นี้ทำไม่ได้เหรอลูก ถ้าแค่นี้ทำไม่ได้ มนุษย์ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์นะ นั่นแหละร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่ขอให้เข้าใจด้วย จากช่องติ๊กต็อกนะตถาคตโพธิสัทธาตั้งชื่อใหม่ซะลูกถ้าลูกคิดแค่นี้ ผมฟังเข้าใจนะลูกนะถ้าไม่เข้าใจก็สำเนียกดูตัวเองนะลูกนั่น แต่สำหรับปู่นี่เข้าใจพอ เคารพพอ อาถรรพ์พอที่จะสละชีวิตเพื่อปกป้องผู้เป็นบิดามารดาได้อย่างสบาย ถ้าคิดว่าหลวงปู่เป็นพระเลวๆช้ำๆตามความนึกคิดตึกตองของพวกเธอจะมาฆ่าหลวงปู่หลวงปู่ก็ยอม แต่จะให้หลวงปู่ทำชั่วเหมือนหมู่คณะหลวงปู่ไม่ทำ หลวงปู่แน่ใจตายใจว่าพ่อหลวงปู่เลิศประเสริฐ หลวงปู่ศรัทธาจริงไม่ใช่เพียงตัวหนังสือเหมือนลูกเขียน ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะอ้าวพอแล้วลูกนี่มันแรงไป